สวัสดีครับผมทนายเดชาจะพูดเกี่ยวกับเรื่องกรณีผู้ค้ำประกันตายหลายคนถามว่าผู้ค้ำประกันตายแล้ว นะ ทายาทที่รับมรดกยังต้องรับผิดตามสัญญา ค้ำประกันหรือไม่ ศาลฎีกาตัดสินแล้วครับคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งสามศูนย์สามทับสองห้าหกสี่ ผู้ค้ำประกันตายก่อนลูกหนี้ผิดนัด นะครับสัญญาค้ำประกันไม่ระงับนะครับพี่น้อง ยังมีผลต่อไปสิทธิและหน้าที่ ตกไปอยู่กับทายาททายาทที่ได้รับมรดก นะแต่ต้องรับผิดไม่เกินทรัพย์มรดกที่ตกทอดแก่ตนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งหกศูนย์หนึ่ง นะครับ คือตายแล้วก็ต้องไป หนี้ติดตัวไปอ่าไปบนสวรรค์ด้วยนะครับทายาทก็ต้องรับผิดแต่รับผิดไม่เกินทรัพย์มรดกที่ตกได้แก่ตนก็คือถ้าไม่ได้รับทรัพย์มรดกก็ไม่ต้อง โดนยึดทรัพย์แค่นี้ง่ายๆเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดติดตามและแชร์ด้วย